สวัสดีนะครับ อันนี้เป็นอ่าชุดวิชาปรัชญาการเมืองนะครับ แปดหนึ่งสามหนึ่งศูนย์ นะครับ เรากำลังอยู่ในหน่วยที่ สาม นะครับ เป็นเรื่อง overview นะครับของปรัชญาการเมืองตะวันตกนะครับ คลิปที่แล้วเราอ่ากล่าวถึงเรื่อง อ่าอารยอ่าแนวคิดของปรัชญาการเมืองโรมันนะครับ ภายใต้ระบอบสาธารณรัฐนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาดูให้ ละเอียดขึ้นนะครับนะในเรื่องที่ สามจุดสองจุดสอง นะครับนะก็เรื่องที่ สามจุดสองจุดสอง เนี่ยเป็นเรื่องอ่าระบอบสาธารณรัฐนะครับ กับการส่งเสริมอ่าเสรีภาพและก็คุณธรรมของพลเมืองนะครับ เรามาดูmain idea ของเรื่องนี้นะครับ อ่าระบอบสาธารณรัฐเนี่ยสร้างสถาบันทางการเมืองเนี่ยประกอบด้วย สาม part นะครับ part ที่หนึ่งเนี่ยก็คือผู้ปกครองสูงสุดนะครับ จะเป็นตำแหน่งกงสุลเนี่ยสองคน part ที่สองเป็นวุฒิสภานะครับ ก็จะเป็นตัวแทนจากชนชั้นสูงนะครับ แล้วก็สมาชิกจากครอบครัวที่ทรงอำนาจแล้วก็ทรงอิทธิพลครับ part ที่สามเนี่ยจะเป็นสภาประชาชนเรียกว่า tribunal นะครับ หน้าที่ก็คือเป็นตัวแทนของประชาชนของชาวโรมันนะครับ สภาประชาชนเนี่ยมีที่มาจากความต้องการในการแบ่งอำนาจจากชนชั้นสูงนะครับ ซึ่งชนชั้นสูงเนี่ยจะครอบครองตำแหน่งกงสุลและก็วุฒิสภานะครับ วัตถุประสงค์ของการมีสภาประชาชนคือ tribunal เนี่ยก็คือเป็นเพื่อการคานอำนาจต่อรองแล้วก็ควบคุมการใช้อำนาจของชนชั้นสูงนั่นเองครับ ระบอบสาธารณรัฐเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นจากความขัดแย้งก็คือ conflict of order นะครับ เป็นความขัดแย้งระหว่างชนชั้นสูงเหล่าอภิชนเรียกว่า patrician แล้วก็ชาวบ้านเรียกว่า plebeians นะครับ conflict of order เนี่ยทำให้ โรมันเนี่ยออกกฎหมายเพื่อจัดระเบียบ เราเรียกว่ากฎหมาย สิบสอง โต๊ะหรือว่า twelve table laws นะครับนะซึ่งเป็นเอกสารทางการเมืองที่ชนชั้นสูงชนชั้นล่างเนี่ยร่วมกันเขียนขึ้นมาผลก็คือช่วยให้สภาพชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยของ ประชาชนเนี่ยที่เคยประสบกับความยากลำบากเนี่ยโดยชนชั้นสูงเนี่ยเอาเปรียบเนี่ยลดลงนะครับ ก็ทำให้เกิดการมีที่ดินเพาะปลูกทำกินนะครับ การเป็นหนี้สินนะครับนำไปสู่การตกเป็นทาสนะครับ แล้วก็การจำกัดนะครับ การควบคุมการใช้อำนาจทางการปกครองนะครับ นี้เรามาดูคำถามท้ายหน่วยนะครับ ก็คำถามท้ายหน่วยก็จะมีสาระสำคัญก็คือว่าสถาบันหลักของ การปกครองในระบบสาธารณรัฐโรมันเนี่ยมีอะไรบ้างก็คือ part ที่หนึ่งก็คือตำแหน่งกงสุล part ที่สองคือวุฒิสภา part ที่สามคือสภาประชาชนคือ tribunal นะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูรายละเอียดครับ การปกครองรูปแบบสาธารณรัฐเนี่ยก็คืออ่าเรามีระบบการปกครองนะครับหลายแบบนะครับ ลักษณะก็คือว่าถ้าเป็นเน้นเรื่องคุณธรรมความชั่วร้ายของคนคนเดียวเนี่ยระบบการปกครองนั้นเนี่ยจะเป็นระบบการปกครองราชาธิปไตย หรือระบบการปกครองที่เป็นทรราชครับ ถ้าเป็นระบอบการปกครองเนี่ยที่ให้ความสำคัญกับทรัพย์สินเงินทองความร่ำรวยเนี่ยอันเนี้ยระบอบการปกครองนั้นจะเป็นคณาธิปไตยครับ แต่ถ้าระบอบการปกครองนั้นเนี่ยเน้นเรื่องเสรีภาพของคนส่วนใหญ่เนี่ยระบอบการปกครองนั้นเป็นระบอบประชาธิปไตยครับ หากยึดวัตถุประสงค์ของระบอบมหาชนรัฐเนี่ยก็คือการให้ประชาชนปกครองตนเองหรือว่า self government เนี่ยก็จะเป็นการจัดการปกครองเนี่ยผ่านตัวแทน ผ่านผู้ปกครองนะครับที่ประชาชนเนี่ยเลือกเข้ามานะครับ การตรวจสอบป้องกันการใช้อำนาจการปกครองที่ไม่ได้มาจากประชาชนนะครับแล้วก็ป้องกันให้ผู้ปกครองเนี่ยไม่ให้กลายเป็นทรราชแล้วก็ต่อต้านระบบราชาธิปไตยครับ ซิเซโรเนี่ยกล่าวว่าสาธารณรัฐเนี่ยเป็นทรัพย์สมบัติของสาธารณรัฐ ของสาธารณะครับก็อันนี้นะครับเป็นรูปซิเซโรนะครับก็คือสาธารณรัฐก็คือทรัพย์สมบัติของสา ทรัพย์สมบัติของสาธารณะนะครับนะซึ่งแตกต่างไปจากการปกครองเนี่ยภายใต้บุคคลคนเดียวนะครับซึ่งจะไม่สนใจเรื่องความยุติธรรมนะครับหรือข้อตกลงร่วมกันในสังคมแล้วก็การร่วมมือกันเป็นหุ้นส่วนครับ ระบอบสาธารณรัฐเนี่ยก็จะเป็นการสร้างชุมชนทางการเมืองนะครับสาธารณรัฐเนี่ยจึงเป็นการรวมตัวที่เกิดจาก ความเคารพกฎหมายนะครับความเห็นพ้องต้องกันก็คือความเห็นด้วยกับกฎหมายนะครับเพื่อประโยชน์ของชุมชนเราเรียกว่า legal consent and community of interest นะครับ ทีนี้เรามาดูประเด็นเรื่องระบอบสาธารณรัฐนะครับก็จะให้ความสำคัญกับรูปแบบที่เป็นเรื่องสาธารณะเราเรียกว่า publicity นะครับ กิจกรรมเนี่ยจะต้องเกิดในพื้นที่สาธารณะสาธารณะคือ public sphere นะครับให้คนเข้ามาร่วมได้ซึ่งจะแตกต่างจากกิจกรรมที่เป็นเรื่องของความลับอันนั้นก็จะเป็นเรื่องส่วนตัวไปนะครับ วัตถุประสงค์ของการเปิดเผยต่อสาธารณะเนี่ยก็คือเป็นการป้องกันการฉ้อฉลนะครับการตัดสินใจของผู้มีอำนาจเนี่ยความชอบธรรมของผู้ปกครองเนี่ยอยู่บนหลักการเหตุผลแล้วก็อยู่ภายใต้หลักการของกฎหมายที่มีความยุติธรรมเรียกว่า rule of law นะครับภายใต้การเฝ้าดูแล้วก็ตรวจสอบของพลเมืองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพลเมืองก็จะตรวจสอบผู้นำนะครับ อ่า Res Publica Commonwealth นะครับก็มีแนวคิดก็คือ Senatus อ่า Populus นะครับ Romans นะครับก็คือเป็น the Senate and the uh, People of Rome นะครับ ก็คือตราขึ้นในช่วงที่อยู่ในช่วงที่โรมันเป็นสาธารณสาธารณรัฐนะครับมีชื่อวุฒิสมาชิกนะครับแล้วก็ประชาชนชาวโรมันนะครับก็เป็นที่มาของอำนาจในการปกครองสูงสุดเรียกว่า sovereignty นะครับ งานเขียนซิเซโรที่สำคัญคือ The, The Republic นะครับเล่มที่หนึ่งนะครับก็มีประเด็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับโดยเริ่มจากเฮเซียดนะครับเฮเซียดเขาเป็นกวีนิพนธ์นะครับในตั้งแต่ก่อนสมัยกรีกนะครับพลาโตเพลโตนะครับแล้วก็อริสโตเติลแล้วก็มาโพลิบิอุสนะครับโพลิบิอุสเนี่ยก็จะเป็นต้นกำเนิดของแนวคิดสาธารณรัฐนะครับ ผู้คนเนี่ยหลีกหนีจากการปกครองที่มีความยุติธรรมของคนคนเดียวนะครับไปสู่การปกครองเนี่ยที่เลวร้ายกว่าครับ ก็เป็นหน้าที่ของผู้ใต้ผู้ปกครองแล้วก็ผู้ใต้ปกครองเนี่ยจะต้องผสมผสานการปกครองเนี่ยแบบต่างๆแล้วมันก็จะทำให้เกิดการปกครองแบบผสมขึ้นมาเรียกว่า mixed regime นะครับข้อดีของ mixed regime ก็คือหนึ่งก็คือเป็นการก้าวพ้นวัฏจักรของความเสื่อมแล้วก็ความเปลี่ยนแปลงนะครับสองก็คือ mixed regime ป้องกันปัญหาคอร์รัปชันและก็ความเผด็จการนะครับทำให้อำนาจเนี่ยถูกกระจายออกไปเพื่อประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ในสังคมนะครับ เป็นการป้องกันการใช้อำนาจโดยผู้ปกครองคนเดียวแล้วก็แล้วก็เพื่อพรรคพวกนะครับ ทีนี้เรามาดูประเด็นเรื่องระบบสาธารณรัฐนะครับ ต้นแบบของการปกครองแบบผสมเรียกว่า mixed government นะครับ รูปแบบของการปกครองเนี่ยก็คือเป็นองค์กร องค์การทางการเมือง แล้วก็กระบวนการทางการเมืองของโรมนะครับ ส่งผลต่อการแบ่งสรรอำนาจนะครับ ป้องกันไม่ให้อำนาจเนี่ยตกไปอยู่ในความครอบครองของฝ่ายใดก็คือ estate นะครับ ก็ระหว่างชนชั้นสูงเรียกว่า patrician นะครับ ก็ ชนชั้นสูงเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับของประชากรโรมันนะครับ ซึ่งชนชั้นสูงนี่จะเป็นเจ้าของที่ดินผืนใหญ่มีฐานะดีนะครับ มีฐานะเป็นพลเมืองเต็มขั้นเรียกว่า full citizenship นะครับ แล้วก็สามารถเป็นข้าราชการได้ กับ ชนชั้นที่สองก็คือชนชั้นต่ำนะครับ หรือชนชั้นล่างเรียกว่า plebeians นะครับ นี้เรามาดูองค์กรทางการเมืองในระบบสาธารณรัฐก็จะมีอยู่สาม part นะครับ กงสุลวุฒิสภา แล้วก็สภาประชาชนนะครับ กงสุลหรือคงสุลนะครับนะก็เป็นตัวแทนของชนชั้นสูงสองคนคานอำนาจกันนะครับ วุฒิสภาเรียกว่า Senate นะครับเป็นสมาชิก สามร้อย คน เลือกจากกลุ่มอภิชน กลุ่มอภิชนเรียกว่า aristocrat นะครับ แล้วก็ tribune หรือ tribunal นะครับเป็นสภาประชาชนนะครับ ก็ชนชั้นล่างเนี่ยเป็นพลเมืองที่มีความรู้ทางกฎหมาย แล้วก็ดูแลชนชั้นล่างได้นะครับ การมีส่วนร่วมนะครับในกิจการบ้านเมืองเนี่ยเป็นการแต่งตั้งตำแหน่งผู้ปกครองนะครับเรียกว่า magisterial นะครับแล้วก็เป็นกระบวนการในการออกกฎหมายนะครับ รูปแบบการปกครองแบบผสมเนี่ยผสมระหว่าง สาม อย่างนะครับ ก็คือรูปแบบแรกก็คือเป็นรูปแบบกษัตริย์เรียกว่า monarchy รูปแบบที่ สอง คืออภิชนาธิปไตยเรียกว่า aristocracy แล้วก็รูปแบบที่ สาม คือประชาธิปไตยเรียกว่า democracy นะครับ แล้วก็พัฒนาเนี่ยมาเป็นความเป็นอยู่ที่ดีร่วมกัน เราเรียกว่า perfect commonwealth นะครับ นครรัฐสปาร์ตาเนี่ยเป็นตัวอย่างนะครับของระบอบการปกครองในระบอบผสมนะครับ ลิเคอร์กัสนะครับซึ่งอยู่มาได้ประมาณ แปดร้อย ปีนะครับ สถาบันการเมืองทั้งสามเนี่ยก็คือก็คือ กงสุลนะครับวุฒิสภาแล้วก็สภาประชาชนเนี่ย ก็คือ มีทุกชนชั้นของ โรมันเนี่ยเป็นตัวแทนของตนเองเข้าไปรักษาผลประโยชน์ มีการตกลงต่อรอง มีการคานอำนาจ แล้วก็จำกัดอำนาจให้ได้ดุลแล้วก็ไม่ให้ถูกเอาเปรียบนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นอันจบเรื่องแนวคิดของสาธารณรัฐนะครับ ซึ่งโรมันเอามาใช้นะครับนะซึ่งรายละเอียด ที่รายละเอียดมากกว่านี้ก็จะอยู่ในหน่วยที่ห้านะครับ แล้วก็จะได้เรียนเรื่องระบอบสาธารณรัฐนะครับ ก็ลองอ่านในเอกสารการสอนเพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ